แก้วต้องบอกว่าแก้วเป็นลัทธิมาร์กซ์นะแก้วเชื่อในมาร์กซ์ Marxist นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เลนนินนะคะ Leninist แก้วเชื่อในมาร์กซ์แก้วเชื่อในปฏิวัติรัสเซียของเลนนินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แก้วไม่เชื่อในนายทุนน่ะพูดตามตรงตอนแรกแก้วไม่ได้เชื่อในคุณธนาธรนะ
เออ แต่ว่าบ้านคุณก็อยู่ใกล้ๆกับนายทุนอยู่นะ
ดิฉันไม่ได้เป็นนายทุนค่ะดิฉันเป็นศักดินาจงพินาศค่ะ
เออ โอเค
แต่ดิฉันไม่ได้เลือกที่จะเป็นนะถ้าเลือกได้ก็อยากเป็นสามัญชนไม่ได้อยากเป็นศักดินาเพราะทุกวันนี้ก็โดนตีตราบาปนะคะว่าพวกมึงบ้านโกงบ้านโกงเมืองมึงเป็นตระกูลเดียวมึงครองประเทศมากี่สมัยอะไรเงี้ยนะคะก็โดนด่าไปหาฉ่ำๆแต่ยังไงก็ตามนะคะคือเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะก่อนที่จะด่าตระกูล
เออ อ่าเป็นมรดกบาปไป คุณอยู่มาร์คคุณมีคุณเชื่อแนวแนวมาร์คเออ
อ่าโอเค เราก็เลยไม่ได้เชื่อในทุนถึงขนาดนั้นเพราะในทุนเนี่ยมันจะคิดถึงผลประโยชน์ถูกไหมคะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินเป็นทองไปหมดทุกอย่างต้องเป็นธุรกิจนู่นนี่นั่นต้องเป็นผลประโยชน์เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นจนกระทั่งว่าพรรคอนาคตใหม่โดนยุบ
เออ เออ
พอโดนยุบเนี่ยมันในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะไม่มีพรรคฝ่ายค้านพรรคไหนที่เคยโดนยุบมาก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงข้างน้อยอยู่แล้วเขาไม่รู้จะยุบไปทำไมมันไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะ
เออ เออเออเออ
มีครั้งไหนไหมคะในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยมีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีหรือที่เรียกว่า impeachment นะคะเป็นรัฐธรรมนูญที่สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจและถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้แต่มีครั้งไหนไหมที่สำเร็จในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ใช้มาไม่มี
เออ เออ เออ
เพราะว่าฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างน้อยยังไงเขาก็ไม่ชนะโหวตในสภาพอมีการยุบอนาคตใหม่ปุ๊บเนี่ยเรานะคะเกิดราศีตุลเป็นคนที่รักในความยุติธรรมเราก็เห็นว่าเราก็เห็นว่าโอ้อย่างนี้มันทุเรศชิบหายไอหมาเก้าตัว
ค่ะ เออ เลือด เลือดกรุ๊ปอะไรบอกเขาไปด้วย
เลือดกรุ๊ปโอค่ะ
อ่า
แต่ก็จะบอกว่าหมาเก้าตัวนะที่ฉันจะไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ
เออ
ก็ ยุบ ใจเย็นใจเย็นก็เกิดเกิดเหตุการณ์ยุบพรรคอนาคตใหม่ขึ้นนะคะทำให้ฉันคิดว่าไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป
เออ อืม
นะตอนนั้นคุณพ่อป่วยมากเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วนะคะไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้สิ่งที่แกเขียนลงไปในกระดาษเนี่ยคือช่วยอนาคตใหม่ด้วย
อ่า
เขียนเพราะว่าแกพูดไม่ได้แกต้องสิใส่ไอ้หลอดท่อที่คออ่ะแกผ่าตัดลำคอชอบมากชอบอาจารย์ป๊อกที่สุด
อ่าแต่ตอนนั้นคุณพ่อชอบอนาคตใหม่ อ่า อ่า